สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการทำกราฟนะคะซึ่งกราฟเนี่ยจะมีรูปแบบนะคะที่แตกต่างไปนะคะนั่นก็คือเราเนี่ยจะมาทำให้มันมีกิมมิคนิดนึงนะคะก็คือเราจะให้เขาเนี่ยแสดงผลนะคะเป็นรูปผู้หญิงแล้วก็รูปผู้ชายนะคะจากข้อมูลนะคะเราจะเห็นได้ว่าข้อมูลที่เรานำมายกตัวอย่างเนี่ยจะเป็นเปอร์เซ็นต์ของคนที่เล่นโซเชียลมีเดียแล้วก็คนที่อ่านหนังสือนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะอันดับแรกนะคะให้เพื่อนๆเนี่ยมาคุมตารางนะคะแล้วก็มาที่ Insert นะคะแล้วก็เลือกกราฟค่ะ ในส่วนของข้อมูลที่เราไม่ใช้นะคะให้เพื่อนๆลบออกได้เลยนะคะก็จะมี Chart Title นะแล้วก็เปอร์เซ็นต์นะคะแล้วก็ซีรีส์ตรงนี้นะคะลบออกได้เลยนะคะแล้วก็ขยับในส่วนของกราฟนิดนึงนะคะพอเราได้กราฟเรียบร้อยแล้วนะคะให้เพื่อนๆมาที่พู่กันนะคะแล้วก็มาที่ Color แล้วก็เลือก เป็นโทนสีเขียวแล้วก็สีฟ้านะคะซึ่งการใช้โทนสีเขียวและสีฟ้าในคลิปนี้นะคะเราจะ นำมาแทนนะคะเพศหญิงแล้วก็เพศชายนะคะโอเคเมื่อเราได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะอันดับต่อไปเนี่ยเราจะไปสร้างนะคะรูปผู้หญิงแล้วก็รูปผู้ชายนะคะให้เพื่อนๆเนี่ยเอาเมาส์นะคะมาวางไว้ที่พื้นที่ว่างตรงนี้ก่อนนะคะ การที่เรานำเมาส์เนี่ยมาวางไว้ตรงนี้มันจะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะคะเพราะว่าถ้าสมมุติเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยตอนที่ไปเลือก ในส่วนของ ผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายอะค่ะมาวางไว้นะคะมันจะเข้ามาอยู่ในกราฟซึ่งมันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยไม่สามารถที่จะลาก คู่ผู้หญิงแล้วก็คู่ผู้ชายเนี่ยไปไหนมาไหนได้นะคะคราวนี้เราก็เลยจะต้องเอาเมาส์เนี่ยมาวางไว้ตรงพื้นที่ว่างนี้ก่อนนะคะหลังจากนั้นก็มาที่ Insert นะคะ แล้วก็ มาที่ไอคอน แล้วก็พิมพ์คำว่า persons นะคะ แล้วก็เลือกผู้ชายผู้หญิงนะคะมาคู่หนึ่ง รอโหลดสักครู่นะคะ โอเคพอเราได้คู่ผู้หญิงคู่ผู้ชายมาเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็นำมาวางนะคะจัดระเบียบนิดนึงนะคะเป็นคู่ พอเราได้มาคู่ที่1เรียบร้อยนะคะเราก็ Copy นะคะทำมาเป็นคู่ที่2วางไว้ทางด้านขวานะคะโดยเดี๋ยวเราจะมาถมสีกันนะคะโดยที่ คู่ที่เป็นด้านซ้ายมือเนี่ยเราจะถมสีให้เต็มเลยนะคะ ส่วนด้านขวามือเนี่ยเราจะใช้เป็นโปร่งแสงนะคะ แล้วก็ใช้เส้นขอบเนี่ยในการ ทำรูปผู้หญิงกับรูปผู้ชายนะคะ ให้แตกต่างกันนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาที่คู่ที่ 1 ก่อนนะคะ เราก็มาที่ Graphic Fill นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็ ผู้หญิงเราก็เปลี่ยนเป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะคะ เราก็จะมาที่ Graphic Outline ก่อนนะคะ แล้วก็เลือกเป็น สีเขียวนะคะ แล้วก็ผู้หญิงเราก็เลือกเป็นสีฟ้า โดยคู่ด้านขวาเนี่ยเราจะต้องมาที่ Graphic Fill อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อ ทำให้เขาเนี่ยเป็นโปร่งแสงนะคะ ก็คือใช้เป็น No Fill นะคะ เมื่อเราได้คู่หญิงชายเรียบร้อยแล้วนะคะ 2 คู่นะคะ ที่มีความแตกต่างกันทั้งถมสีและโปร่งแสงนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะนำในส่วนของผู้ชายเนี่ย นำไปวางในกราฟนะคะ โดย Copy แล้วก็นำไปวางเลยนะคะ แล้วก็มาวางในส่วนของผู้หญิงนะคะ โอเค เมื่อเรานำคู่ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยมาวางสลับกันในกราฟเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ย คลิกไปที่ ในส่วนของตัวผู้ชายนะคะ แล้วก็คลิกขวาเลือก Format Data Series นะคะ แล้วก็มาที่ถังสีนะคะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเลือกคำว่า Stack นะคะ and Scale with นะคะ เลือกทุกตัวเลยนะคะ โอเค เมื่อเราได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรา มาที่กราฟนะคะ แล้วก็เลือกที่ในส่วนของ Series Overlap นะคะ เป็น 100 นะคะ แล้วก็ในส่วนของ Gap Width ตรงนี้นะคะ ก็ให้เป็น 0 นะคะ โอเค เราก็จะได้ในส่วนของกราฟนะคะ ที่เป็นรูปคนนะคะ เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวขออนุญาตจัดเรียงให้สวยงามนิดนึงนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ สมมุติเราจะเปลี่ยนเป็น 70 นะคะ ตรงนี้เป็น 30 นะคะ ก็จะเห็นได้ว่า สีที่มีการถมอยู่ในตัวผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ตามเปอร์เซ็นต์ที่เราเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนเนาะ 60 นะคะ 40 ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ